อะไรที่คุณยังไม่รู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่คุณกำลังดีลอยู่ในตอนนี้นะคะ ก็คลิปนี้ก็เป็น Random เหมือนเดิมนะ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวขอเช็คเป็น บรรยากาศในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนที่คุณนึกถึงก็แล้วกันนะคะ เป็นอะไรยังไงกันบ้าง ถ้าตรงไปฟังกันต่อ ถ้าไม่ตรงคำทำนายนี้อาจจะยังไม่ได้สื่อถึงคุณนะ เพราะว่าเมี่ยงเปิดไพ่แค่กองเดียวเท่านั้นนะคะ มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ ยังไงนะ ฝากกดหัวใจกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นค่าครูให้เมี่ยงด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปค่ะ อะไรที่ไม่ดีทิ้งเอาวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะ บางคนบางคู่เป็นแฟนกันแล้วนะคะ อยู่ในความสัมพันธ์ที่ คบหาดูใจกันแบบจริงๆจังๆ บางคู่ถึงขั้นแต่งงาน อยู่แบบบ้านหลังเดียวกันแล้วนะคะ แต่ในช่วงนี้ดูเหมือนกับว่ามีข้อโต้แย้งอะไรกันบางอย่างเนาะ เป้าหมาย ทัศนคติอะไร บางอย่าง เริ่มไม่ตรงกัน หรือว่าอาจจะมีการขัดแย้งกันเกี่ยวกับในเรื่องของความคิดเห็นนะ บางคู่อยู่ไกลกันค่ะ บางคู่อยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นต่างชาติต่างภาษาก็ได้เช่นกัน เป็นรักทางไกลก็ได้ แต่ว่าแน่ๆว่ามีการตกลงปลงใจกันแล้วนะคะ คุณกับเขาเนี่ยอาจจะรู้จักกันมานาน แล้วก็พออยู่กินกันแบบครอบครัวก็อาจจะมีการแบบแยกย้ายกันไปทำงาน อาจจะไปทำงานต่างประเทศต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ขอดูความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอีกสัก3ใบนะคะ ช่วงนี้น่าจะมีการทะเลาะกันไม่เข้าใจกันนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ถึงขั้นแบบจะเลิกรานะ แต่ว่าอยู่ในช่วงที่ กำลังแบบพยายามปรับอย่างนี้ จะปรับได้สักแป๊บนึงเดี๋ยวทะเลาะกันอีกอะพอกำลังทะเลาะกันก็พยายามปรับ คือเอาง่ายๆว่าต่างฝ่ายต่างไม่ได้อยากเสียอีกฝ่ายหนึ่งไปอะไรประมาณนี้นะ โอเค สิ่งที่คุณไม่รู้นะคะ อะไรที่คุณไม่รู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ในตอนนี้ คุณไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรกันคะ โอเค จริงๆเขาคนนี้เขารักคุณนะ คุณอาจจะ ไม่ได้รู้สึกว่าเขาเป็นแบบนั้น ในช่วงระยะเวลาที่คบกันมานานแสนนาน มันอาจจะ มีการห่างเหินหรือว่า มีความรู้สึกเย็นชาให้กันบ้างในระดับหนึ่ง บางคนคบกันมานานอาจจะรู้สึกว่า มันไม่ได้เป็นเหมือนคู่รักมันเป็นเหมือนคู่เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า หรือว่าบางคู่เนี่ย จุดเริ่มต้นของการเป็นแฟนกัน จุดเริ่มต้นของการคบกันมันมาจากเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็เลยทำให้ มันยังมีความรู้สึกแบบเพื่อนอยู่นะคะ สิ่งที่คุณไม่รู้คือเขาจริงๆเขารักคุณนะ เขารักคุณ เขาอยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างเราเนี่ยมันไปต่อกันได้ เขาอยากให้เราทั้งคู่เนี่ยต่างฝ่ายต่างปรับ จริง ๆ แล้วเขาไม่ได้อยากเลิกรา ไม่ได้อยากที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้เลยค่ะ ต้องการให้ความสัมพันธ์ระหว่างเราเนี่ยมันไปต่อได้ ต้องการให้ความสัมพันธ์ระหว่างเรามันมั่นคงจริงๆอะค่ะ อยู่กันแบบนี้ไปยาวๆอะเขาไม่ได้ต้องการแบบโอ้โหความรักความสัมพันธ์ที่ฉาบฉวย เขาไม่ต้องการแบบนั้นเลย เขาต้องการให้เราทั้งคู่เข้าใจกันอะอันนี้คือสิ่งที่คุณอาจจะไม่เคยรู้เลย คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยหวาน อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยโรแมนติกสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ แต่ลึกๆแล้วเขารักคุณนะ